คันว่าความเฮาเว้าขมในอย่าฟ้าวจ่ม ลางเทื่อขมขี้เพี้ยภายหน้าหากสิดี อย่าฟ้าวติเตียนเว้าผักกะเดาขมขื่นยามกินกับลาบก้อยที่หลงย่องว่าดี สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับพบพ้อกันคือเก่านะครับ สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลนะครับเนาะพบพ้อกันคือเก่านะครับตลาดนัดวาริน อำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะ บางหันกับพาพี่น้องมาเบิงตลาดควายนะครับช่วงนี้เป็นโซนตลาดงัวนะครับเนาะ งัวแดงงัวดำ งัวสายบามันชาโลเล่นะครับ แองกัสนะครับเนาะสายดำสายแดงมีเบิดนะครับสายขาว แบบสายพอพันธุ์ใกล้ๆผมนี่ก็มีนะครับเนาะถ้ารับพี่น้องที่สนใจนะครับเนาะก็เขามาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปอัปเดต สำรวจราคางัวนะครับว่า ราคาเป็นไหนช่วงหลังจากที่พี่น้องกำลังเก็บเกี่ยวเขานะครับช่วงนี้ก็จะมีหมองเลี้ยงหลายนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งราคาน้ำกันนะครับว่าราคาขึ้นลงจังใดนะครับเนาะ หัวงามแม่งตัวนี้สูงใหญ่นะครับเนาะ สูงจนเถิน หัวหลุนเลยเนาะหัวหลุนนะครับ น่าจะเป็นแม่พันธุ์แม่พันธุ์แม่พันธุ์ แม่พันธุ์แม่บอกนะครับ โอ้งามนะครับตัวนี้ ดีครับ งอพอได้งามเลย เอองามครับ บ่ ผู้ใด ผู้ ผู้เสียสีน้ำตาลนี่วะ
ง่วงง่วงจักวานี่
มาเบิ่งนะ ง้อพี่บ่ โอ้คืองามแต่ เอาไปนะครับ โอ้ง้อยังคืองามแต่ แม่พันธุ์นะครับเด้อแม่บอก บามัน สูงเลย <laughs> มาเป็นที่แรกมาเป็นง้อผูนะครับ มาเป็นง้อผูมาแม่นเป็นง้อสายแม่พันธุ์ ลูกที่ไหนพี่
ลูกตัวที่สองในท้องครับ
ตัวที่สองในท้อง
เพิ่งให้ลูกตัวหนึ่ง
อาทายทายเอาเป็นหนาปกให้นะ งามนะครับตัวนี้ ลูกตัวที่สองในท้องเนาะ
ครับ
แบบงามนะครับสูงสูงเท่าใดเนี่ยมันสูงกว่า
สูงกว่าพวกจุงมาร้อยหกสิบได้แล้วครับร้อยหกสิบบวก
สูงร้อยหกสิบเลยนะครับพี่น้อง โอ้ใหญ่แห้ง เป็นสายบามันเนาะ
แม่นครับ
เป็นบามันนะพี่น้อง สูงร้อยหกสิบขึ้น
ครับ
เนาะ เพิ่นมีลูกยักตัวเลยเนี่ย
ได้ลูกตัวหนึ่งครับ
เป็นลูกตัวหนึ่งเนาะแยกแยกลูกไปแล้ว
ครับ แม่นครับ
ตอนนี้ท้องว่างนี่สมไหม
สมไปได้ยี่สิบเอ็ดเมื่อวันนี้ครับ
ผสมไว้ยี่สิบเอ็ดหมื่นยังไม่พอเดือนเนาะ
แม่นครับ
ผสมยังสายยังไหวครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งนะพี่น้องเนาะเพิ่นผสม เค เอฟ สามหนึ่งไปแล้ว ผลงานคือได้ลูกหนึ่งไปแล้วเนาะ
แม่นครับ
แยกลูกไปแล้วนะครับ
ครับ
อายุจักปีครับงวดตัวเนี่ย
ประมาณสี่ปีกว่าครับ
สี่ปีกว่านะครับพี่น้องเบิ่งสูงจะสูงจะสูงกว่าผมนะครับ งวดสี่ปีเนาะ
ครับ
เป็นบามันสายยังครับมันมีสายพันธุ์อยู่เนี่ย
บ้ามันนี่นะครับลูกลูก
เป็นบามันเนาะ
ที่ลูกกระทบแน่ครับ
เออมันน่าจะมีลูกกระทบอยู่
เพราะมีหู
เป็นบามันแดงนะครับบามันแดงสูง สายแม่พันธุ์เลยเนี่ย สุดยอด ราคาอย่างไรไหนมาไหนครับเนี่ย
เปิดไปหกหมื่นเก้าครับ
หกสิบเก้า
ครับผม
ราคาพอฟังนะพี่น้องเด้อหกสิบเก้าหกหมื่นเก้าเนาะ
แม่นครับ
หกสิบเก้านะครับ สูงเลย แต่ขึ้นสมัยตะกี้มันจะรักแสน
<laughs> แม่นเลยครับ
เนาะ
มันบอก
ความสูงเท่าไหร่ที่ยายถ้าถาม
มันก็สี่ร้อยหกสิบกว่าดอกแม่มันบ่ได้วัดครับ
น่าจะร้อยหกสิบขึ้นนะครับ
ว่ามันสูงกว่า
เพราะว่าผมนี่ร้อยหกสิบสามหกสิบสี่กันยังสูสีกัน
<laughs> ผมก็บ่ได้วัดมาคือกันครับ
เนาะ มันร้อยหกสิบขึ้นอยู่แล้วเนี่ย ร้อยหกสิบขึ้น โอ้สูงนะครับ หัวก็จะ เบิ่ง หนังหนาย้อนเนาะ
ครับ ตัวแม่ครับ
ลูกแรกลูกแม่เนาะ
ครับ
ลูกแม่นะครับ เอามาจากตัวพี่
มาตัวเดียวนะครับ
ห้อยยังก่อน
มาบอยครับ
ห้อยบอยนะครับ ห้อยบอยเพิ่นเอามาตัวเดียวเนาะ
แม่นครับ
งามอยู่เด้อราคาอยากได้คือหกสิบเก้าเนาะ
แม่นครับ
หกสิบเก้านะครับยางออกนะครับ เบื้องหางเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องดำ เบื้องเครื่องดำหางจะลากเพื่อนเลย แข้งขา หนังหนานะครับ เล็บงามเนาะ
แม่นครับ เห็บก็งามอยู่ครับ
เล็บงามอยู่เด้อเนี่ยเด้อ นุ่มซีเต่าเด้อพี่น้องเด้อ นุ่มซีเต่า หนังยอน บ่มีตำหนิยังเนาะ
บ่ครับ
เอองามนะครับ เล็บเหมือนเล็บหมาเลยนะครับ ส่งงาม ยังสาวอยู่นะครับงัวตัวนี้เด้อเพิ่งได้ลูกเดียวเนาะ
แม่นครับยังสดอยู่ครับ
ราคาก็พอฟัง
ราคาเกษตรกร
อยู่บ้านไหนก็ห้อยปล่อย
ผมอยู่ตะการครับ
ตาการเนาะบ้านยังครับ
บันสมบูรณ์ครับ
บ้านสมบูรณ์ตาการพืชผลอาฝากเบอร์โทรนะเพื่อพี่น้องเขาสนใจ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปด
สองแปดสาม
อ่ะ
หกห้าศูนย์สองครับ
ศูนย์แปดศูนย์
สองแปดสาม
สองแปดสาม
หกห้าศูนย์สอง
หกห้าศูนย์สองโทรมาหาห้อยบอยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ง่วงงามผมถือว่าง่วงงามนี่เอาไปไว้ในฟาร์มในคอกได้หรือว่าไปปรับปรุงพันธุ์ได้เนาะ
ครับผม ครับ แม่นครับเอาไป
เออ
ขยายตัว
ปลามันหนังหนา
สายพัฒนา
เอาไปเป็นสายเนื้อก็ได้เนาะ สายเนื้อ
ครับ
สายเลี้ยงได้เบิดนะครับสาย
สายเลี่ยงแล้วมันใหญ่มันยาว
สายประกวดสายสวยงามได้ นะครับเพิ่นก็
ใหญ่มันสูง
มาประจำบ่ห้อยห้อยบ่อย
มาครับ
ประจำอยู่เนาะอยู่นี่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าประเภทจะได้งามๆไม่สิก็ยากที่ไหนเนาะ
ยากครับหายาก
มันแล้ว แล้วแต่โอกาสเนาะ
ครับ
นี่ถือว่าเพิ่นเอาสายงามมาเนี่ยครับพี่น้อง ผมแนมไปไกลนึงว่าตัวผู้ที่แรก
<laughs> มันตัวใหญ่เนาะ
<laughs> อ่ะพี่น้องโทรโทรมาหาเด้อผู้ใดอยากได้ งัวงามนะครับตัวนี้เบิ่งครับมันสูงกว่าผมทั้งหลายแต่เบิ่งหัวมันร้อยแปดสิบหมดเลย
<laughs> หัวยกดี
โทรมาหาเพิ่นเลยเพิ่นเอามาตัวเดียวเนาะแม่เนาะ
แม่นครับ
โทรมาหาหอยบอยเฮานะครับเพิ่นจะมีรถรับส่งเนาะส่งฟรีไกลปะ
แม่นครับ ส่งฟรีร้อยโลนี่นะครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลเด้อพี่น้องเด้อโทรมาหาหอยบอยไว้เนาะอ่ะขอบคุณหลายครับหอยบอย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่พ่อพันธุ์น้อยเนาะของของเจ้าอยู่บ่เนี่ย
บัวครับผมจะเดียวนี่
นั่นตัวเดียวเนาะอ่ะขอบคุณครับอ่ะเดินต่อพี่น้อง เบิ่งเบิ่งหันนี่เบิ่งงัวงามแล้วนะครับเป็นสายแม่พันธุ์เด้อเป็นลูกกระทบนิดนึงนะครับเบิ่งอันน้องเบิ่งมันตัวใหญ่งามเลยนะครับเด่นเลยงัวเพิ่นเนาะ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับเนาะ พ่อพันธุ์มีหลายแบบนะครับ เป็นงัวโบดนะครับตัวนี้ งัวโบดเนาะ อย่าพาพี่น้องย่างรอเบิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็จะหนาวเนี่ยครับเป็นช่วงที่เข้าช่วง ฤดูเก็บเกี่ยวนะครับเนาะเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยว พื้นที่การเลี้ยงก็จะหลายขึ้นนะครับพี่น้องเฮาผู้ใดอยากได้งัวนะครับ ช่วงนี้ราคางัวก็เท่าที่สำรวจเบิ่งก็ยังบ่แพงปานใดนะครับเนาะ ยังพอซื้ออยู่นะครับ ยังพอซื้อยังพอเอาไปลงไห้ลงนาเฮาอยู่ ตัวนี้เป็นสายพอพันธุ์ สายพอพันธุ์งามเลย พอพันธุ์ อ่ะ ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวยางรอต่อกันนะพี่น้อง มาเดินทางนี้นะครับ เอาว่าท่านมันบ่นี่
แม่นครับแม่น
อ่ะ ยังก่อน
หอยตั้มครับเราสะโกกครับ
โอเค เอาพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งงัวแบบพื้นบ้านนะครับบามันของหอยต่ำเขาเนาะ
ครับ ครับผม
เป็นงัวเราเสือโกนะครับ ตัวนี้แม่นนี่บ่หอยต่ำ
แม่นครับแม่นครับ
มันท้องหรือเปล่า
แม่ แยกลูกครับแยกลูกตัวนี้
แยกลูกไปแล้วนะครับ
ครับผม
ตัวนี้นะครับเป็นบามันแยกลูกไปแล้ว
ลูก
แต่ว่าท้องมันบ่ได้ท้องเนาะ
ครับท้องว่างครับ
ท้องว่างนะครับยังหย่อนหย่อนอยู่ ราคาอย่างไรตัวไหนตัวนี้
ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าครับ
หนึ่งแปดห้าเนาะ
ครับผม
หนึ่งหมื่นแปดพันห้า
ครับผม
เป็นงัวแยกลูกนะครับลูกลูกที่ไหนครับแยกไป
ลูกที่สองพันครับ
ลูกที่สองพันนะครับแต่ว่า ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างครับผม
ท้องว่างนะครับตัวนี้เด้อ
ตัวนี้หมื่นหนึ่งครับ
เงินหนึ่งนะครับเด้อ
หมื่นเดียวครับหมื่นเดียว
มักมินินะครับมักแบบน้อยๆเป็นตัว ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับผม
ตัวผู้นะครับหมื่นหนึ่งนะครับ
ครับผม
เอาใส่หยาจังหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
มันก็จะเตือนขึ้นนะครับ ตัวนั้นเนี่ยหอยตั้ม
ตัวนั้นหมื่นหนึ่งพันครับ
หมื่นหนึ่งพันนะครับตัวนั้น
ครับผม
ตัวผู้กันเนาะ
ตัวผู้คือกันครับ
หมื่นหนึ่งพันนะครับเด้อ ตัวนี้หมื่นหนึ่ง
ครับผม
อ่าราคาเดินกันพันหนึ่ง
ครับผม
เอาไปต่อไหมเนาะ
แม่นครับ
เอาไปต่อนะครับ
ต่อได้ครับต่อได้
อ่า เพื่อนนั้นมา
เมื่อแต่ครับเมื่อเท่านี้แหละครับ
เหลือสามตัว
ครับผม
เออนะครับเอามาจากตัวครับมาเนี่ย
มาสิบกว่าตัวครับวันนี้
สิบตัวได้สาม
ครับผม
เป็นยังไงสถานการณ์งัวบอกพี่น้องเขาฟังเนี่ย
โอ้ย
จอบแต่สิรูปครับ
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวสิรูปไปแล้วสามตัว
ขาย
แม่นบอก
ขายวันขายได้กำไรครับขายหลูกก็ขายคือเอาครับ
ขายปล่อยไปก่อน
แมนครับ
บ่อยากให้มันติดมือ
แมนครับแมน
อ่า
รูปลักลอย
เบิ่งแม่สาวให้ผมนั่นนี่แม่สาวหน่อย
ครับ ได้พี่ได้
อืมครับผม
สอบถามในฐานะเป็นนายฮ้อยเป็นผู้ซื้อขายเนาะ
ครับผม
ในช่วงนี้การเก็บเกี่ยวเขาก็เริ่ม เริ่มบอกแล้วหลายเติบแล้ว
แม่นครับแม่น
พื้นที่การเลี้ยงก็น่าจะหลายราคางัวหนามันอาจจะดีดขึ้นบ่แม่นบ่
แม่น
บอครับ
บ่ครับบ่
บ่แม่นบ่
ยังส่งๆ
drop ลง
drop ลง
ครับ
อ่าคือเป็นจังซั่นปกติคนจะแย่งกันซื้อบ่แม่นบ่ซั่น
บอบอ drop ลงครับ
แม่น
drop ลง
มันบ่คือสมัย
เขา
เอา
ตะกี้เนาะ
ก็บ่เป็นราคาบ้านนี้ เอาไงเขาลงทุนไป
อ่า
แสนเก้าจังสิขายได้ แสนเก้าแปดร้อยจังสิมันเดียวมาจะใส่ละคน
แสดงว่าเอามาตรฐานสมัยโบราณเฮามาเว้าบ่ได้
แมนครับ
แม่นครับ
ตั้งแต่สามปีมานี่ตั้งแต่โควิดมานี่
แม่น
บ่คือเก่าแล้ว
แม่นครับ
เฮ็ดเขาอยู่ปีหนึง
อืม
จังได๋เด็กขายเดือนหนึงแม่นบ่ปีเขาหน้าปีเอาเนาะ
ครับผม
คือครับ
ลงทุนไปแสนเก้า
อืม
แต่ว่าขายได้แสนเก้าแปดร้อยกำไรแค่แปดร้อยต่อปีมันมันสิคุ้มบ่จะว่า
<laughs> อ่ะ ราคายังบ่ขึ้นนะพี่น้องเด้อ
แม่นยังนิ่งครับนิ่ง
ยังนี่อ่ะฝากเบอร์ฝากเบอร์โทรนะ
ครับผม ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สามสาม
สามสาม
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ด
ครับผม
ห้อยตั้มเล่าเสือโก
ครับผม
โอเคพี่น้องสนใจเด้อโทรมาหาเอาแบบมินิมินิราคาย่อมเยา
ครับผม ครับครับ
ซื้อสามตัวถึงหาหมื่นอยู่วันนี้บ่ถึงเนาะ
บ่ถึงครับ
<laughs> สามตัวก็บ่ถึงหาหมื่นนะพี่น้อง
บ่ถึงหอสี่หมื่นครับ
เออบ่ถึงสี่หมื่น มาเอาเด้อพี่น้องมาเอาเด้อ
ครับผม
ว่า
อืม
<laughs> ว่าจอยเนี่ยว่ะ โอ้งอยเรางามอยู่เลยเอา
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ
ฝากติดตามโชคไพศาลหน่อยเด้อ
โอ้ครับผม
เดี๋ยวคุยกับบ่ายแล้วต่อ
ครับ
เมื่อหันนี่คุยครับทีมงานมาแล้วนะครับ
ครับผม
ไอ้ต่ำเมื่อนั้นมาห้อยต่อมครับเนี่ย
ครับผม
ห้อยต่อมมานำกันแม่นบ่
มาน้ำกันครับมาน้ำกัน
เราซื้อโกคือกัน
บอผมอยู่อำเภอเมืองนี่ครับ
ยังเบิ่งเมืองโอ้ซื้อคล้ายๆกันนี่สิ
ครับ
<laughs> ต่อมห้อยต่อมนะครับเนาะ เอาเบิ่งงัวเฮามีจักตัวครับมื้อนี้
มีสองตัวนี่ครับผม
เหลือสองตัว
ครับผม
เป็นงัวมินิ
แม่สาวหน่อย
แม่สาวน้อยรุ่นน้อยนะครับเนาะ
ครับผม
รุ่นเอาไปเลี้ยงใส่หน้าราคาหลายไปไหนครับ
ตัวนี้หมื่นสามพันห้าร้อยครับ
หมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ
ครับผม
สิบสามนะครับพี่น้องสิบสามจุดห้าหมื่นสามพันห้าร้อยตอนนั้น
ครับ ตัวนี้หมื่นสิบห้าร้อยครับ
หมื่นสิบห้าร้อยอ่า
สายแฟนซี
สายแฟนซีเนาะ
ครับผมเป็น
เออมันเป็นแปลกๆ
เป็น เป็นอยากดังแต่ว่าหางบดอกได้ครับ
เป็นบามันแม่นบ่
ครับผมบามัน
เป็นงัวด่าง แต่ว่าหางงัวดอกเนาะ
ครับผม
หางงัวดอกแต่ว่า พวกหางเนี่ยมันเป็นนางเสียเนาะ
ครับผม รับประกันตำหนิให้ทุกอย่าง
พวกหางนะครับมันเป็นสายแฟนซีวะนะแต่ว่าหางงัวดอกนะครับ
ครับผม
มันเป็นน้ำอย่างเนี่ยเป็นน้ำผสมแม่มันมาจังซี่บ่หรือมันเป็นเองมัน
ผมกับโหูคือกันตัวนี้ ผมก็ซื้อมาขายไปเห็นเห็นมันงาม ผมก็เลยเอามา
เออมันเป็นงัวแปลกๆเนาะ
ครับผม
เป็นงัว งัวด่างนะครับพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นงัวมีตำหนิเนาะเป็นสไตล์แฟนซี
ครับผม
ผู้ใดมักงัวแปลกๆ
<laughs> หยอกเมียกูเด้อมึง หยอกเมียกูเด้อ
ผู้นี้มันมาขายครับผู้นี้มันมาขาย
<laughs>
อ่ะพี่น้องสนใจโทรมาหางัวหน่อยๆนะครับเนาะสองตัว
ครับผม
ราคาตัวรองหน่อยเนาะ
ครับผม
อยู่อำเภอใดครับ
อยู่อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเนาะห้อย
บ้านประดุกทอง
ห้อยต่อมนะครับเนาะ
ครับผม
บ้านประดุกเข้าใกล้ๆนะครับบ้านประดุกทางเขาโรงพยาบาลหาสิบพรรษาเนี่ย
แมนครับผม แมนครับผม
เอออ่ะฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์หกสองครับผม
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
แปดหกเก้าแปดครับ
แปดหกเก้าแปด
ครับผม
อ่าโทรมาหาห้อยต่อมนะครับเนาะบ้านปลาดุกอำเภอเมืองจังหวัดอุบลเฮานะครับเนาะ
ครับผม
มีรถรับส่ง
มีรถรับส่งครับผม
เออถ้าไกลก็จังว่ากันส่งฟรีกิโล
ไกล ไกลลอยโลครับส่งลอยโล
ฟรีร้อยโลแล้วส่งไกลอยู่เด้อ อ่ะขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องเนาะโชคไพศาลนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งตลาด งัวต่อนะครับเนาะผู้ค้าผู้ขายก็ขอให้ร่ำรวยนะครับผู้เดินทางก็ปลอดภัย พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ